เพื่อนๆค่ะ เช้านี้เมย์ก็มาส่องว่านหน้าบ้านนะคะ ตอนช่วงแดดแรงนะคะ ตอนนี้ได้ฝนน้องก็ดีขึ้นมาหน่อยนะคะ แล้วก็เมย์ก็ลงปุ๋ยไปบ้างตอนนี้จากต้นเดียวนะคะ ตอนนี้ออกแตกมาแบบ <laughs> กอใหญ่มากๆเลยนะคะ หลายต้นเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ แตกมาหลายต้นหลายหลายหน่อหลายต้นเลยนะคะดูนะคะ เต็มกระถางเลยนะคะ จากที่แอดเมย์ซื้อมามีต้นเดียวนะคะ ตอนซื้อมา แต่ตอนนี้โอ้โห ส่วนบางบางอย่างก็ตายไปก็มีแต่ว่าพวกพวกต้นไม้พวกนี้เขาจะมีหัวนะคะเนี่ยเนี่ยเขาจะค่อยๆแตะแทงหน่อขึ้นมาใหม่นะคะ ก็คือก็ต้องเก็บไว้อย่างเนี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยเดี๋ยวหน่อเขาก็จะขึ้นมาใหม่นะคะเพื่อนๆค่ะ อันนี้ก็แตกมาแล้วนะคะ จากที่ตายไปนี่ก็เริ่มแตกแล้วนะคะ เริ่มแตกแต่ว่ารู้สึกว่ามันจะมีเพลี้ยอะไรมาลงบ่อยมากเลยนะคะ บางต้นก็ใบหงิกใบงอไปหมดเลย เกล็ดพญานาคก็แตกออกมาหลายกอเลยนะคะ เพื่อนให้มาแค่กอเดียวนะคะ แล้วก็เมย์ก็มาแยกนะคะ มันแน่นไปแล้วนะคะ กระถางมันเล็ก <laughs> กระถางมันเล็กมากไปนะคะ ก็น้องก็เลยแบบใบไม่ค่อยสวยไม่ค่อยสมบูรณ์ ช่วงนี้ก็ดอก อ่าชวนชื่นก็ยังไม่ค่อยออกดอกนะคะ เพราะช่วงก่อนออกเยอะมากๆ นี่เพิ่งเพิ่งจะแตกแตกช่อออกดอกใหม่นะคะ นาคราชก็งามดีนะคะ นา นา นาคราชไม่ค่อยมีปัญหานะคะ เขาก็เลื้อยของเขาไปเรื่อยๆนะคะ <laughs> ก็ชื่นชมต้นไม้หน้าบ้านนะคะเพื่อนๆค่ะ อ๋อช่วงนี้เข้าหน้าฝนแล้วนะคะ ก็ค่อยชุ่มชื้นชุ่มฉ่ำขึ้นมาหน่อยนะคะ ต้นไม้นะคะ เช้านี้เมย์ก็ยืนส่อง <laughs> ต้นทับทิมนะคะ ช่วงนี้ออกลูกนะคะ คราวที่แล้วที่แอนเมย์ถ่ายไปออกดอกนะคะ ออกดอกเต็มเลยสีส้มๆนะคะ ตอนนี้ออกมาเป็นลูกแล้วนะคะ เต็มเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ นับไปแล้วนะคะ ได้สิบห้าลูกนะคะ ทั้งหมดทั้งต้นเลยนะคะ ที่ออกดอกออกดอกมานะคะ เป็นเป็นออกลูกหมดเลยปีนี้งามนะคะ จริงๆแอดเมย์ปลูกไว้ไม่ได้ไม่ได้นี่ว่าจะจะได้ลูกได้ผลหรอกเพราะว่าเราไม่ค่อยได้ทานเนาะทับทิมทานไม่ค่อยเป็น แต่ว่าเอาใบมันนะคะ เอาใบมันไว้เวลาเราไปงาน ไปงานพวกงานศพงานอะไรอย่างเงี้ยกลับมาก็จะใช้ใบทับทิมนะคะ ก็มีเพื่อนบ้านเขาก็มาขอเด็ดเหมือนกันนะคะ ขอใบเนาะเอาไปทำพิธีนี่นะคะ ลูกเยอะนะคะ หลายลูก <laughs> ก็เมย์มันจะสูงเหนือบ้านเลยนะคะ เกือบถึงหลังคาบ้านเลยเมย์ก็ตัดไปเรื่อยๆนะคะ ตัดกิ่งตัดอะไรเข้าไปเรื่อยๆ ต้นนี้ก็ปลูกมานานหลายปีแล้ว มีลูกเยอะเลยนะคะ นี่ ลูกนู้นก็ใหญ่แล้วนะคะ กิ่งนู้น <laughs> โอ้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  ดอกแก้วก็ เริ่มออกดอกอีกแล้วนะคะเพื่อนๆ นี่เป็นปุ่มๆปุ่มๆเต็มเลยที่ออกก็ออกนะคะนี่ ที่ออกแล้วก็ออกนะคะ แต่ที่เป็นปุ่มๆเยอะมากเลย เป็นปุ่มๆนี่ก็เตรียมออกนะคะ ปุ่มเต็มต้นเลยค่ะเพื่อนๆ คาดว่าวันสองวันนี้คงจะออกดอกเต็มต้นเหมือนคราวที่แล้วเนาะ คราวที่แล้วเขาก็ออกดอกเต็มเลยนะคะ เต็มต้นเลย รอบนี้ก็เหมือนกันนะคะ พอได้ฝนไปนะคะ ได้ฝนไปนี่น้องก็จะออกดอกแล้วนะคะ เตรียมออกดอกเป็นตุ่มเป็นตุ่มเยอะเลยมา เนี่ยเป็นตุ่มเป็นช่อนี่ก็จะเป็นออกดอกนะคะ ตอนนี้โคนโคนต้นก็เริ่มออกแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็งามนะคะ ได้น้ำฝนนะคะ <laughs> ได้น้ำฝนมั่งอะไรมั่งนะคะ ก็ ส่องช่วงนี้ไปไหนไม่ได้เลยนะคะ ฝนตกตลอดเลยนะคะ เราส่องต้นไม้หน้าบ้านเนี่ยนะคะ เพื่อนๆค่ะ หาลงคลิปหน้าบ้านนี่แหละนะคะ <laughs> ช่วงนี้ฝนลงนะคะ เพื่อนๆค่ะ ต้นไม้ก็ออกดอกงามงามนะคะ นี่ก็ไม่รู้ว่าต้นอะไรนะคะ อยู่ใกล้ๆบ้านเอ็ดเมย์อยู่ตรงวงเวียนนะคะ เขามาปลูกไว้นะคะ มีคน เจ้าหน้าที่ เขาเรียกอะไรประจำหมู่บ้านนะคะ เขาก็มาปลูกไว้นะคะ ก็งามงามมากๆเลยนะคะตรงนี้ สวยงามนะคะ ก็มีหลายอย่างนะคะ มีหลายอย่างนะคะ ดอกขาวนี่ต้นนี้ไม่รู้เรียกว่าต้นอะไรนะคะเพื่อนๆ ก็งามมากเลยนะคะ ดูนะคะ กระถินก็มาขึ้นนะ <laughs> กระถินก็มาขึ้นนะคะ มาขึ้นอยู่กลาง กลางไอ้นี่เลยนะคะ กลางวงเวียนเลยนี่นะคะ อ๋อ ต้นอันนี้เขาเรียกต้นเทียนนะคะ ต้นเทียนก็มีหลายสีนะคะ มีสีขาว สีแดงนี่นะ ชมพูก็มีนะคะ ออกชมพูม่วงๆนะคะ บัวสวรรค์นะคะ บัวสวรรค์ก็ต้องรอเขาแดดออกแรงๆนะคะถึงได้นี่นะ บัวสวรรค์ บัวสวรรค์ก็มีนะคะ ดอกเป็นหลากหลายสีมา นี่นะคะ พอได้ฝนแล้วก็เบ่งบานนะคะ ออกดอกแบบ สะพรั่งเลยนะคะ นี่ก็ปลูกไว้ที่วงเวียนนะคะ ข้างๆบ้านเอ็ดเมย์นะคะ นี่ก็ดอกงามนะคะนี่นะคะ สวยงาม เอ็ดเมย์ชอบนะคะ ชอบต้นไม้ดอกไม้อะไรเงี้ย เดินดูแล้วแบบ มันสดชื่นนะคะ สบายตานะคะ เพื่อนๆค่ะ งามมากๆเลยค่ะ <laughs> งามจริงๆเลยช่วงนี้ น้องได้ฝนนะคะ ดูนะคะ โอ้โห รอบเลยนะคะเนี่ย มีเดินรอบเลย ส่องน้องรอบๆเลยนะคะ เพื่อนๆค่ะ งามนะคะเนี่ย มีหลากหลายสีเลย บัวสวรรค์พอเขาได้แดดเขาจะออกเยอะนะเพื่อนๆค่ะ ชมไม้ค่ะ <laughs> ไม้นะคะ สวยๆงามๆนะคะเพื่อนๆค่ะ